ฝากไปถึงพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อน
แม่นว่ามันสิ
ลองเลี้ยงหน่อยๆเบิ่งก็ได้ถ้าอยากฮู้
แม่น
<laughs> แต่อีพ่อเมื่อก่อนเพิ่นก็เลี้ยงหน่อยๆเดี๋ยวนี้บ่พอขายเลย
แม่นครับ แต่ว่า
โอ้สุดยอดเลย
อย่าไปเฮ็ดหลายที่แรกเฮาบ่มีทุนก็คันสิเฮ็ดในครัวเรือนก็เฮ็ดหน่อยๆก็ได้กินได้ขาย ก่อนอื่นมันต้องได้กินล่ะเฮ็ดหยังก็
อืม เฮ็ดพอกินก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งครับฟาร์มหอยครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนะครับ ผสมผสานครับหลายอย่างหลายแนวนะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนนะครับเนาะ พ่อครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้ชาว YouTube เฮารู้จักหน่อยครับพ่อ
ผมมะลิศิลาอ่อนครับ
พ่อมะลิเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้อีพ่อนี่เมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่แบบใดครับอยู่นี่
อยู่นี่มันเป็นพื้นที่นาแล้วที่นี่ ก็เอาดินมาถมมาสิปลูกบ้านเงินมันซอด ก็เลยบ่ได้ปลูกก็เลยมา หันมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงหลังบ้าน
อ๋อผสมประสานเนาะครับเนาะผันเท้าความหลังกันไปนะครับพี่น้อง
แม่น แม่นก็มามี เลี้ยงกบ
เลี้ยงหยังครับตอนนี้มีกบบ่ครับ
มีกบน้อย แล้วก็มีปลาบ่อนี้มันเป็นบ่อปลาซิว
เอาเป็นจังไหนมาจังไหนครับคือได้เลี้ยงปลาซิวนำครับนี่
แต่ก่อนบ่อนี้มันเป็นบ่อไอ้เลี้ยงกุ้งร้านเลี้ยงกุ้งเพิ่นขายแล้ว
อ๋อ
บัดที่หลังมาเพิ่นเอาปลามาใส่มันก็เลยกุ้งมันเบิดก็เลยได้บัดนี้ก็เลยว่ามาหันมา จากกุ้งฝอย
ครับ
ก็หันมาทดลองเบิ่งว่าเลี้ยงปลาซิวมันสิได้ผลบ่
มันเป็นจังไหนครับบัดตอนนี้แพร่ดีบ่ครับ
จังซี่ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ขายครับแพร่ดีอยู่นี่แต่ว่าช่วง
โอ้
มาจังซี่มันบ่ค่อยเห็น
ครับเฮา
ต้องเพิ่นต้องไปเอาย้ายเอาอาหารมาให้เพิ่น
ครับ
มาหว่านปลาซิวเบิ่งแหน่
เฮาเลี้ยงให้อาหารแบบใดครับคือจังปลาทั่วไปบ่ครับพ่อ
แม่นปลาคือปลาทั่วไปให้เช้าแลงนั่น
อ๋อ ให้เสาแรง
กบ
<laughs> กบก็ปล่อยทางในได้อยู่เทิงใบบัวโอ้
ครับผม ครับ
บัวก็สามารถเอามาทำประกอบอาหารได้เนาะครับเนาะ
ได้
เป็นบัวแดงบัวสายเฮานะครับสายบัว
แกงส้มสายบัว บัวแดง
โอ้
บัวแดง
ปลาซิวนี่ปลาซิวพันธุ์หยังครับพ่อ
ปลาซิวพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่แหละครับปลาซิวเขาปลาซิวอันนี้เฮานี่แหละครับมาทางนี้ก่อนก็ได้มาเบิ่งทางนี้ก่อนก็ได้ค่อยไปทางนั้น
อ๋อ ครับ โอ้ปลาซิวพื้นบ้านเฮา
แม่นปลาซิวไอ้ในโดมในนี่เฮานี่
ลูกมันเต็มเลยเนาะพ่อเนาะนี่
แม่นครับ
ลูกมันบ่ครับนี่
ไอ้นี่มันสิเป็นปลาหางนกยูงส่วนนั่น
อ๋อปลาซิวที่อยู่ทางในพุ่น
แม่นย้ายเอาอันอาหารมาวานล่องด้วยนี่นั่นเริ่มแล้วนะ
โอ้ โอ้มันจะเป็นเหมือนอันปลาเลี้ยงเลยตัวพ่อนี่
แม่นครับ
แม่นแน่นอนครับ
นั่นยำมาแล้วนั่น
มันเห็นคนเนาะครับมันก็มาเขาเคยได้กินอาหาร
ครับมาเริ่มมาแล้วครับ ครับ
โอ้มันเป็นปลาซิวอ่าวบ่ครับนี่
ปลาซิว
ตัวใหญ่แท้
บ้านเฮาเอิ้นปลาซิวเขานั่นแหละครับ
ตัวเกียบซ้ำ
เริ่มแรกมันก็เอามาเลี้ยงใส่ในกระสังก่อน
ครับ
เลี้ยงใส่ในกระสังบ่ได้เอามาหลายโตนี่ครับ
อ๋อมันขยายพันธุ์เองบ่ครับนี่
เอามาทดสอบเบิ่งว่าประมาณจัก10โตจังซี่นะว่ามันสิได้ผลบ่
ครับ
ที่นี่เอามาใส่กระสัง เลี้ยงหอยเชอรี่เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาหอยเชอรี่ใส่ พอประมาณจัก 3-4 เดือนก็เลยมาเบิ่งว่า มันสิขยายพันธุ์บ่ พอเฮามาเบิ่งแล้วบัดนี้มันก็ จาก10 โตมันผ่านมาเป็น3 โล
3 โล
ครับ
ปาด
ประมาณ3 เดือน4 เดือน
แสดงว่าเร็วแห้งนะครับเนาะ
3 โลก็เลยมาลงไว้นี่บัดนี้3 โลนั่นก็เลยมาลงไว้นี่ว่า ปรากฏว่าปีหนึ่งมันสิได้หน่อยได้หลายปานใดเฮาก็เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เฮาก็บ่ทันการันตีว่าสิได้เท่านั้นได้เท่านี้
เพราะว่ายังบ่ทันได้จับขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าออกแม่แพร่ลูกหลายอยู่ขยายพันธุ์ดีอยู่
หลายคักแล้วล่ะ โอ้หลายเลยครับ
เดี๋ยว ปกติมันมายามมื้อเช้ามันก็สิหลายมันก็สิเห็นหลายยามมื้อแลงจังซี่นะ
โอ้ โหมันตื่นครับปลาซิวตื่นนี่นะครับ จวดเลย
ครับอัน ปลานี่มันก็สิมีอยู่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาคือปลาตะเพียนปลาพวกปลาในผมเอามาไว้นี่นำ
อ๋อมีปลาธรรมชาติคือกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ คิดว่ามันสิอยู่นำกันได้จังซี่นะ
ครับโอ้ เฮาหว่าน
บ่เริ่มมาแล้วนะ
เลี้ยงปลาซิว
มาพี่มาพี่ยาย เริ่มเข้ามาแล้วครับ
ปลาซิวโอ
ปลาซิว
้ กินแบบง่ายๆเลยเนาะครับบัดนี้
ครับกินง่ายอยู่ครับมัน
ตัวใหญ่เลยครับนี่เขาเอาอาหารหยังให้เขากินครับ
อาหารหัวปลาดุกหน่อยนี่ครับอาหารหัวปลาดุกเขานี่
อาหารปลาดุกน้อย
ครับผม
โอ
นี่คือ้ปลาผสมหมายความว่าพวกปลาพวกนี้มันปลากินเนื้อเนาะก็เลยเอามาใส่กันไว้ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
เพราะว่าตามธรรมชาติเขาก็อยู่นำกันอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
หลายชนิดนะครับพี่น้อง
อันนี้มันยังตัวน้อยอยู่ที่ตัวใหญ่มันบ่ทันขึ้นมาอันปะ
ตัวใหญ่มันซ้ำใดครับพ่อ
ส่ำนิ้วมือเฮานี่ล่ะ
อ๋อทำจังซี่นี่บ่ครับ
แม่น
โอ้
พ่อแม่เพิ่นนั่นอันนี้ลูกเพิ่นนี่ครับ
ขนาดลูกโอ้สิได้มาขอพันธุ์ในอีพอได้นี่
<laughs> มาก็ได้ครับ
ขอซื้อนะครับสิมาขอซื้อมันขายเริ่มอยากขายแล้วบ่ครับขายจังไดนี่
ยังอยู่ครับยังอยู่สิทดลองมึงว่าขวบปีนี่มันสิได้หน่อยได้หลายมันนะเฮาอยากฮู้จักพิกัดมันว่า
โอ้ ปลาซิวนะครับเนาะ
ความเจริญเติบโตมันสิใหญ่ส่ำใดแล้วขยายพันธุ์มันสิดีส่ำใดจังซี่นะ
ครับ บ่ทันมีคนเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แถวนี้ พ่อเป็นคนแรกเลยบ่ครับนี่เลี้ยงปลาซิวนี่
ก็ว่าซั่นล่ะ <laughs> จักสิแม่นหรือบ่
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
<laughs> คนเฮาซุมื้อนี้มันหันมา ในเกษตรพอเพียงนี่มันหลายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
แต่ว่าบางคนก็สำเร็จบางคนก็บ่สำเร็จ
แม่นครับ
นี่คือจังว่ามัน เป็นจังไดล่ะ ใจมันฮักนำ
ใจมักเนาะครับเนาะการเกษตรนี่
แม่น
ถ้าใจบ่มักก็แป๊บเดียวนะครับ
แต่ว่าพ่อก็บ่ได้ไปศึกษาแล้วก็บ่ได้ไปอบรมทางใดหรอกเฮาก็เฮ็ดเองคิดเองทำเอง
คิดเองทำเองทดลองผิดลองถูกบ่ครับ
อัน ลองผิดนี่คือสิบ่มีมีแต่ลองถูกโลด
<laughs> ลองถูกเลย
แม่นเพราะว่าเฮาคิดแล้วเฮาค่อยเฮ็ดนะ
อ๋อ
แต่ว่าเฮาก็บ่เฮ็ดหลายเฮาก็เริ่มต้นมันไปเที่ยละหน่อย
ครับ
เฮาก็ศึกษาข้อมูลไปนำแน่ไปในโตของมันนี่ละ
ครับ
ไอ้นี่นั่น
อาศัยหลักการธรรมชาติเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าสร้างให้มันธรรมชาติดีที่สุดอีหยังก็ได้
โอ้หลายแห่งครับพี่น้อง
อันนี้ยังบ่ทันหลายมันยังบ่ทันอ้อม
ยังแรงหลายกว่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นมันสิอ้อมเลย
เต็มบ่อเลย ปาด <laughs> ตอนนี้มันแดดเนาะครับเนาะเขาก็
แม่น
ครับแม่นครับแม่โอ้เบิ่งพี่น้อง
บัดนี้นั่นตัวนี้นั่นเป็นปลาซิวมาเลี้ยงที่หลังดอกนี่มาเลี้ยงอันเริ่ม
อ๋อ
บางเดือนใด
เขาจะไปเป็นหมู่บ่พ่อ
แม่นครับ
โอ้เลี้ยงปลาซิว ผมมักแต่
สุดนี้มันบ่ทันใหญ่เฮ็ดนี่ครับมันคัน
ถ้าเขาได้กินดีมันก็จะใหญ่ ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
แม่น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 
ต้นซ้ำนี่สีเลยเนาะครับเนาะโอ้ สุดยอดครับสุดยอด บัดหลักๆอยู่นี่อีพ่อเฮ็ดหยังครับ
ตัวหลักๆที่แรกเริ่มแรกนั้นเลี้ยงกบมาหันมาเลี้ยงปลาบัดนี้ เขามาเลี้ยงหอยเลี้ยงหอยนี่
บัดนี้หอยเฮาเลี้ยงนำกันกับปลาซิวกับม่วนนี่ได้บ่ครับพ่อ
มี ก็ได้อยู่แต่ว่า บ่มีพวกปลานิลบ่มีพวกปลาในนี่ปลาตะเพียนนี่เลี้ยงได้อยู่ปลาซิวนี่
อ๋อพวกปลามันเขาจะกินหอยแม่นบ่ครับ
แม่นแต่ว่าพวกปลานิลพวกปลาตะเพียนพวกปลาในนี่กินหอย
อ๋อ เขาจะกินพวกลูกหอยเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
จะบ่ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับถ้ามีปลาอยู่นำ
อันนี้กบ เพิ่นก็กินน้ำปลาปลาก็กินน้ำกบอยู่นี่ละอยู่น้ำกันนี่ละ
โอ้ <laughs> เป็นแต่มีความสุขเนาะครับพ่อเนาะอยู่จั่งซี้
ก็
เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับพ่ออยู่นี่
ไร่ก็80ตารางวาครับ
โอ้ไร่กว่าๆเองเนาะครับเนาะ
ครับผม
เฮ็ดได้หลายอย่างหลายแนวแฮง
<laughs>
ถ้าอ่อนซ้อนแฮงนะครับ
นี่อันนี้คือบ่อหวกขายบ่อกบขายไปเบิดแล้วตัวนี้
อ๋อบ่อหวกพ่อหวกขายเองนำบ่ครับนี่
บ่ได้ขายหวกขายแต่กบน้อยลูกกบ
โตมัน อ๋อ น้ำคู่กับปูพวกบักฮุ่งไว้เนาะครับเนาะโอ้หน่วยคือดกแต่ครับเฮ็ดต้นๆเอ็นเตียนอยู่เบิ่งติล่ะ
แม่น
<laughs> พันธุ์หยังครับนี่
<laughs> อันฮอลแลนด์ธรรมดาเฮานี่ละ
ฮอลแลนด์โอ้ต้นเตี้ยเนาะครับเนาะ
ครับแต่ต้นเตี้ย
พาไปเบิ่ง หอยอีพอนะครับบัด
หอยบ่ครับกลับไปหอยก็สั่งหอยนี่อันนั้นก็หอยคือกันนั่น
ครับ โอ้เป็น
หอยอยู่ในถุงหอยอยู่ในคอนโดก็ว่าได้
หอยอยู่ในคอนโด
ครับผม
เป็นหยังเขาคือต้องเลี้ยงแบบนั้นครับพ่อ
เลี้ยงแบบนั้นมันก็คือว่าป้องกันบ่ให้ ปลาเข้าไปกินลูกเพิ่นมันก็ขยายโตดีแต่ว่าแต่ละถุงก็ใส่แค่15หน่วยถึง20หน่วย คันกบกำหนดมันครบ3เดือนก็อยู่ระหว่าง3โลฮอด5โล
โอ้3 เดือนครับเก็บผลผลิตได้
ครับผม
อืม
3โลถึง5โล
ศัตรูของหอยนี่คือปลาแม่นบ่พ่อ
ครับผม
โอ้ แสดงว่าอยู่ในนี้ก็ต้องมีปลานำเพราะว่าพ่อเลี้ยงในกระชัง
มี ปลานั่นหลายมือเท่านี่แม่เพิ่นก็เอาออก10 กิโล
ก็จะเป็นพวกปลานิลปลาหยังนี่บ่ครับ
ปลานิลปลานิลปลาตะเพียนปลา นี่ละปลา อีสบเฮานี่ล่ะครับนี่นี่
โอ้นี่บ่ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังขยายครับผม
เต็มเลยครับพี่น้อง อันมันเป็นพันธุ์อีหยังครับพ่อ
อันนี้เพิ่นส่งมาจักแม่นพันธุ์อีหยังเพิ่นก็บอกว่าถ้าใครถามก็บอกว่า
หน่วยใหญ่แห้งเนาะครับนี่นี่ละครับพี่น้อง
พันธุ์พ่อมะลินะเพิ่นก็ว่าซั่น
อ๋อครับ
เพิ่นส่งมาจากกรุงเทพผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาให้ตัวนี้
บ่ทันได้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งใหญ่กว่านี้แม่นบ่แม่
แม่นครับ
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอามาให้
ใหญ่กว่านี้บ่ตีน <laughs> จักโตโลครับพ่อเคยนับเบิ่งบ่
50 โตต่อโลคันมันโตเต็มที่50 หรือ
50 โตโลโอ้ก็จะอยู่จังซี่เลย
ครับ 50 โตหรือ 45โต
ปาดจังซี่ครับ
ต่อโลครับ
หลายเลยครับพี่น้องเด้อ
ครับนี่
เขาจะออกแม่แพร่ลูกอยู่ในนี้เลย
ครับผม
โอ้นี่ครับนี่ครับ
<laughs>
แต่อันซ้อนเนี่ย คนซื้อนี่ พ่อขายบ่ครับ
มันบ่พอขายสิเฮ็ดบ่พอขาย
บ่พ่อขายเลย โอ
เมื่อ้วานนี่ก็มาตลอด
แล้ว พ่อนี่ขายกิโลจักบาทครับ
150 150บ่มีขาย
บ่มีขาย150
แม่นบ่พอขาย
ปาด อนาคตนี่เป็นจังไดครับพ่อเป็นตาอันนี้บ่
ก็คิดว่ามันสิอยู่ได้ถึงว่าเราบ่ได้ขายถึง150ก็ช่วงนี้นั่นมันเสียเจ้า คล้ายๆว่าเสียเจ้าเฮ็ดโคกหนองนาได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เสียเจ้าอยากมาซื้อสายพันธุ์เฮาไปเลี้ยงจังซี่นะมันความเจริญเติบโตมันก็เร็วแล้วก็ขยายพันธุ์ก็เร็ว
ครับ
จังซี่นะ
อนาคตเราคิดว่ามันอาจจะมีทุกหม่องจังซี่แต่ว่าก็ยังสิปล่อยได้เพราะมันเป็นอาหารเนาะพ่อเนาะคนกินอยู่ตลอดนะ
แม่นครับแต่ว่าอยากให้เฮ็ดได้เบิดทุกคนพุ่นล่ะดีที่สุด
อ๋อครับ
มันสิบ่ได้ซื้อกันกิน <laughs>
<laughs> พออยู่พอกินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้
นี่ลูกปลาเข้ามานี่
ลูกปลามันลอยเข้ามาบ่ครับนี่
แม่นปลานิล
โอ้สิบ่ได้จับออกบ่ครับบัดนี้
จับถึงเวลาก็สิจับแล้วอีกจักหน่อยให้ก็เสียเจ้ามาสั่งก็สิได้จับออกคือเก่าแล้วนี่
อ๋อเวลาเราจับหอยนี่เราต้องจับจังไดครับ
เวลาจับหอย
ดึงแพขึ้นเลยบ่ครับ
บ่แล้วเฮาก็ เอามันมีสวิงคัดหอย เฮาก็มาตักดึงผ้ามันก็ตัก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 ใส่กะละมัง
อ๋อ อ๋อตักแล้วก็จะไปคัด
แต่ช่วงนี้มันสิบ่มีคัดเพราะว่า ขายตลอด
ขายตลอดเลย
ขายตลอดนี่หมายความว่าขายร่วมกันเบิดเลยโล150ตัวน้อยตัวใหญ่เจ้าก็เอาเบิดขอเพียงแต่ว่าให้มี
ให้มีเขาจะได้พันธุ์ไปทำพันธุ์เนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
เอาไปขยายพันธุ์ต่อเลยครับโอ้
นี่แหละ
ตอนนี้บ่มีขายนะครับพี่น้องต้องรอคิวเลยแม่นบ่ครับนี่
อันว่าคิวรอคิวนี่เจ้าก็โทรมาสั่งจองหมายความว่าสิโอนเงินมาให้พอบ่รับ
อ๋อมัดจำไว้พร้อม
แม่นสิเอาเงินมาจำไว้นี่พอบ่รับบ่รับเพราะหยังคันว่าคันเปิดขายนี่ก็ สูงสุดก็บ่เกิน 2-3 ชั่วโมง
ก็คือตลาดนี่ก็อยู่ในบ้านเฮาเลยบ่ได้เอาไปไส
บ่แล้วอยู่ในนี่เลยครับ
เมื่อก่อนนี่ได้เอาออกไปตลาดอยู่แม่นบ่ครับพ่อ
บ่เคยได้ออกไปจักเทื่อ
บ่เคยเอาไปเขามารับอยู่กับหม่องเลย
แม่นมีแต่เจ้ามาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์ช่วงนี้บ่ได้ซื้อไปกิน
ครับ โอ
มีแต่เฮ็ดพันธุ์อย่างต่างจังหวัดอย่างร้อยเอ็ดสารคามอย่างบึงกาฬอย่าง
้
นครพนมอย่างเชียงรายอย่างโอ้
ครับ
จักสิว่าจั่งใดมาสุรทิศ
มันหน่วยใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หน่วยใหญ่เพราะแต่ผมก็ยังอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์คือกัน
หน่วยใหญ่เทิงความเจริญเติบโตมันก็เร็วแล้วก็ไอ้
มันใช้เวลาจักวันกว่าครับ
คันปกติอีหลีคันมันอยากให้มัน
พร้อมจับนะครับตั้งแต่มือที่เขาออก
สมดุลแท้พร้อมจับอีหลีก็ 3 เดือน
3 เดือนเฮาตีเฉลี่ยใส่3 เดือนเต็มเลย
แม่น
จับขายได้
จับขายได้แต่ว่าอันนี้มันบ่ฮอด3 เดือนจักเทื่ออยู่นี่ แค่2 เดือนเศษๆก็มาคุ้มกันแล้ว
อ๋อหอยยังบ่ทันได้เต็มที่อยู่
แม่น
ของปล่อยแล้ว
แม่น
เขามาคุ้มซื้อ
แม่น
โอ้ยสุดยอดเลยครับ เบิ่งแต่พื้นที่ไร่กว่า
ไร่กว่า
เนาะครับพ่อเนาะ รายได้เป็นจั่งใดครับ
รายได้นี่ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะก็พอได้อยู่ได้กินได้อันนี้อยู่แต่ว่ามื้อเช้านี่เพิ่นก็เอาขึ้นปลานิลน่ะ
อ๋อ
เอาขึ้น10 โลบ่โลละ
10โล
จักบาทยาย อ๋อส่ง
ก็หมุนเวียนเนาะครับเนาะหอยบ่ทันออกก็ได้ขายปลาไปนำ
โลละ50 บาท แม่นขายลูกปลาที่ละมื้อวานนี่เบิดมื้อ
ลูกปลานิลนี่บ่ครับพ่อ
ลูกปลาทับทิมลูกปลา
อ๋อปลากินพืชนี่บ่ครับ
ในลูกปลากระโห้ลูกปลาตะเพียน
โอ้ยอีพ่อเพาะเองเลยว่าติครับ
แม่นครับ
โอ้คือเก่งนะครับ
มันบ่ค่อยขึ้นเครื่องจะเข็นมันต้องมา
ตัวนี้ก็เป็น หม่องหอยคือกันฟาร์มหอยคือกันบ่ครับนี่บ่อหอย
บ่อปลากับบ่อหอยครับ
โอ้ตัวนี้เขาจะให้ร่วมกัน
ครับผมตัวนี้มันเป็น ตัวนี้ยกเอาลูกปลา ลูกปลาอยู่ในนี่ สิมีปลาทับทิมปลานิลปลาใน ปลากระโห้
กระโห้ก็มี
แมน
โอ้หลายสายพันธุ์เลยครับ
นั่นเข้ามาแล้ว
โอ้นี่ครับมาแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วนั่น
ปกติคันจะมายามเช้ายามแลงนี่เต็มบ่อเลย
โอ้เพราะว่าเขาหูจักเวลากินเนาะครับเนาะช่วงเช้ากับช่วงแลงครับพี่น้อง
แมน
ปกติอีพ่อก็ให้สองเวลาจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับให้เศร้าให้แรงครับ
โอ้เบิ่งดีครับพุ่น ปลา
นี่ลูกป่าจับขายมือว่านนี่
ขายโตจักบาทครับพ่อ ขายเป็นจังได
ไอ้ ปลาตะเพียนนั่นขั้นคัดก็ตัว2 บาทขั้นขายร่วมไปก็ตัวละ
อันถ้าเอาทั้งปลา
100
อันนี้เอาทั้งปลาในเอาทั้งปลากระโหนี่เอา70ตัวต่อร้อย
อ๋อถ้าเป็นปลารวมมันสิบ่ครับ
แมน
70ตัว 100
ขั้น คัดนี่ก็
ยังมีหลายอยู่เนาะครับเนาะ
เป็นแสนอยู่ดอก
เป็นแสนตัวเลย
แมน
อ๋อนี่เขาเอาตาข่ายมาวางทั้งใต้แล้วก็ล่อเขาเข้ามา
ครับ
แล้วเขาก็ดึงเชือก
ครับ
เป็นปลาทับทิมตัวละ4 บาท
คันทับทิมนี่ตัวละ4บาท
ต้องดึงจักคนครับนี่
ดึง3 คน
3 คนผู้ละจุดเขาก็จะติดในนี่เขาก็คัดเอา
แมน แมนครับ ปลาทับทิมตัวใหญ่นี่ตัวละ3-4 บาท
โอ้สุดยอดเลยครับ เขาบ่ต้องไปลากอวนยากเลยเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับ
โอ้ไอเดียดีเด้อครับนี่ พอเอาไปเฮ็ดใส่เด้อครับ สำหรับ หม่องใดที่จับปลายากๆเขาคุ้นคนก็ เอ้ย มันพ่อแม่เขานี่มีจักโตครับปลานี่
แม่ แต่พวกปลาในนี่ผมเอาลงบ่หลายเด้เอาลงไว้นี่ประมาณจัก4หรือ5โต ปลากระโห้นี่3โต
สามโต
3โตแต่ว่าปลาตะเพียนนี่10อยู่ปลาตะเพียนนี่ แต่ปลาทับทิมนี่ก็10อยู่แม่เพิ่น
อ๋อ ครับ ก็แม่พ่อแม่ก็บ่หลายเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
แต่ว่าลูกนี่ออกทั้งปีเลยบ่ครับนี่
ปลาทับทิมนี่ออกทั้งปีเลยครับปลานิลปลาตะเพียนนี่แท้
ปลาทับทิม
ก็ออกอยู่แต่ว่าก็บ่เต็มร้อยปานใดคันหลามาเพราะว่าเพิ่นออกไปหลายสุด
ปลาอีพอเพิ่นตัวใหญ่ดีแฮงนะครับ <laughs> ซื้อไปนี่คุ้มเลยเลี้ยงบ่กี่เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ทำอาหารได้เลยนี่เลี้ยงสวยงามก็ได้เนาะพ่อสีเขางามแฮง
แม่น
ไปปล่อยถิ่มไว้น้ำสวนน้ำร่องเนาะพ่อเนาะ
แม่นปลาในทองก็หลายนี่
โอ้ยหลายแห่งปลาเพิ่นนะครับ บัด มองบ่อนี่ปลาไอ้เฮาจะเน้นพวกปลาบ่ครับ สำหรับบ่อนี่
ครับไอ้บ่อทุกบ่อผมก็เน้นปลาทุกบ่อแหละแต่ว่าต้องผสมผสานคือหอยนี่
อยู่ทางข้างจังซี่บ่ครับ
แม่นครับเฮาก็ต้องว่าพื้นที่เฮาน้อยเฮาก็จัดระเบียบการของให้มันว่า
อ๋อ
ให้มันลงโตคล้ายๆว่าจัดให้มันลงโต
อืม ครับ
กระทั่งนี้ก็มีหอยแต่ว่าเอาขึ้นแล้วนี่เอาขึ้นให้เพิ่นสุดเพิ่นมาวังช่วงสุดท้ายนี่ครับ
ปลาน่ะผู้ใดอยากได้บอกเพิ่นมาเอานะ
ลูกปลาครับพี่น้อง
ปลากระโห้ก็มีปลาในปลาอันนี้เฮานี่แหละครับปลาตะเพียนนี่แหละ
เบิ่งติล่ะ ถนนหนทางก็มาง่ายนะครับอ
มาง่ายมาง่ายมาง่ายอยู่
ยู่ติดกับทางดำเลยครับพี่น้อง
ครับ
ที่เข้ามาเป็นซอยเข้ามานิดเดียวนะครับ บ่ซับซ้อนนะครับพื้นที่ นี่ครับมาอุดหนุนเลยครับผุนมีตัวใหญ่ๆ <laughs> ตอนซ้อนแห้ง เลี้ยงจังซี่กับเลี้ยงไปเบิ่งนี่กับเขาท่าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สีมันงามมันหลายนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นหอย อันนี้ก็หอยขยายไหมครับนี่
ฟัง ขยายไหมบ่ครับตัวนี้อายุเท่าไหร่ล่ะครับพ่อ
อยู่ได้ครึ่งเดือนเอ้ยครึ่งเดือนนี่จึงหาเอาลงมา ครับนี่กำลังเอาลงมาตัวนี้
อุ้ยเบิ่งดีแล้วครับ
ขยายไหมนี่ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
เอาเบิ่ง
เบิ่งครับ เต็มเลยนะครับมอง <laughs> แทบจะบ่มีหมองเกาะกันแล้วนะครับโอ้
<laughs>
บ้านนี้คือจังบ่อซ้ำนี่มันเขาเอิ้นว่ากว้างยาวซ้ำใดครับนี่พ่อ
ตัวนี้บ่ครับกว้าง 3 เมตรยาวอยู่ประมาณ
แม่นครับ
7-8 เมตรน่ะอยู่นี่
บัดที่แรกอีพ่อเอามาขยายพันธุ์นี่ลงพ่อแม่จักโตครับ
อยู่นี่อันเพิ่นเอาไปเอาออกไปขายเห็นนึงแล้วลงอยู่นี่ประมาณ7 โล
ลง7 โล
เพิ่นเอาไปขายแล้วเหลือแต่ลูกมันไว้
อ๋อขายพันธุ์เฮาม่วนนี่เฮาก็เอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ได้เลย
แม่นครับ 3 เดือนครับ3
ไป
เดือนเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
โอ้ไวเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้อยู่นี่ก็ปลูกพวก ไอ้พวกไม้ผลนำบ่ครับ
แม่นพวกกล้วยพวก
ไม้อายุสั้น
พืชยุ่มลุก
ครับ
ตัวนั้นก็
น้ำคู่มันเนาะครับเนาะต้นนั้นปลูกแตงบ่ครับนั่น
แม่น ปลูกแตง
แตงหยังครับ
แตงไอ้ นี่เฮานี่ล่ะแตง กัวแตงอันนี้เฮานี่ล่ะครับ
แตงข้างนี่เนาะครับเนาะ
แม่นแตงข้างเฮานี่ล่ะนี่สุดที่3ของเพิ่นนี่
สุดที่สาม
แม่น
หมุนเวียนอยู่นี่เลย
แม่น
เกิดอยู่ใกล้ๆน้ำบ่ต้องหดแม่นบ่ครับนี่
แม่นไอ้ตัวนี้สุดก้อนปลูกปักทั่ว
<laughs> บ่ โอ้นี่ยังเหลือข้างเก่าเลยข้างเก่าข้างก็บ่ได้เฮ็ดใหม่อีก
เบิดแล้ว บ่ครับ
ขึ้นไปเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะย่อยสลายไปเองมัน
ครับผม
โอ้นี่เนาะครับเนาะเฮ็ดให้มันง่ายนะครับเนาะ
แม่นเฮ็ดให้มันง่าย
ถ้าแต่เสียบในอย่างเดียว
<laughs> อันนี้ก็เอาขึ้นกระซังนั่นบ่ก็บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เตรียมเฮ็ดมันยากมัน
น้ำก็บ่ได้หด อ๋อ
ยุ่ง
ปกตินี่จะอ้อมสระเลยแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นครับ เฮาใส่พื้นที่เห็นเป็นประโยชน์แล้วเฮาก็บ่ได้ไปเกะกะกัน
เป็นระบบระเบียบเนาะครับเนาะ
แม่นให้จัดให้มันลงตัวให้มันเป็นระบบของมัน
โอ้ วางแผนไว้ก่อนนะครับอีพ่อเพิ่นจั่งเฮ็ดมันจั่งบ่มีผิดพลาด
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ตัวนั้นรื้อออกใหม่ตัดหญ้าว่าสิเฮ็ดบัดนี้มันเข้าหน้าฝนก็เลยว่ามันเฮ็ดยากแน่ก็เลยว่าสิหยดๆหย่อนๆลงไปจักหน่อย
พักซะก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ
ตรงนี้ก็ปลูกบักถั่วมาเบิดแล้วนี่
้ แสดงว่าพวกอาหารนี่ก็มีอยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่เลยเนาะพ่อเนาะบ่ได้ไปซื้อหยังเลย
แม่นครับแม่บ่ครับ นอกจากสิ ซื้อหมู
ซื้อหมู ม่วนที่เราผลิตบ่ได้เนาะพ่อ
แต่ แม่นแต่ก่อนนั้นเลี้ยงไก่ไข่เดี๋ยวนี้ มันตายก็เลยเซาเลี้ยงปีนี้เซาเลี้ยงซะก่อนทุนน่ะออกแรงจังสิเฮ็ดใหม่เฮ็ด โรงเฮ็ดหยังให้เพิ่นใหม่
อ๋อบัดนี้พ่อหอยนี่มันจำเป็นต้อง มีแนวเกาะตลอดบ่ครับหรือว่าเราเลี้ยงแบบใส่ผ้าซื่อๆได้บ่หรือจั่งใดครับ
ก็ต้องมีแนวให้เพิ่นไข่หมายความว่าเพิ่นมาออกลูกใส่
อ๋อเขาจะเกาะแม่นบ่ครับ
อย่าง คันบ่มีอันอย่างไอ้รถนี่เฮาก็เอา ก้านบักพร้าวใส่ตัดประมาณ60เซน ถิ่มลงไปนั่นนี่แล้วก็มัดติดไว้แขวนไว้คือกันกับยางรถนะครับเพิ่นก็สิได้มาออกลูกมาไข่ใส่ในหั่น
อ๋อ อ๋อ
คันซั่นเพิ่นก็สิไข่อยู่ไข่น้ำผากับ มันบ่เท่าที่ดีมันบ่ดีเท่าที่ควรหรือว่ามันบ่อันนี้นะ
บ่ค่อยดีแม่นบ่ครับ อืม
มันบ่เต็มที่เพราะว่าใบมะพร้าวแห้งดีบ่มันมีซอกมีอันนี้อยู่ในนี่มันก็สิเข้ามาอยู่ในหั่นเพิ่นก็สิไข่เพิ่นก็สิออกลูกจากหั่น
โอ
ติดหั่น
้ แสดงว่าเราจะบ่ให้โล่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับบ่
ให้มันมีกิ่งไม้ก็ได้
แม่นกิ่งไม้ก็ได้
ให้มัน มีแนวเกาะเว้าง่ายๆซะเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
โอ้มาแต่เป็นพืชน้ำนี่ได้บ่ครับเป็นจอกแหนจั่งซี้
เป็นจอกเป็นแหนเป็นแหนนี่บ่ค่อยดีปานใดคันผักตบชวานี่ก็ดีอยู่
อืม
แหนนี่ บ่ค่อยดี
แหนบ่ค่อยดีมันจะอ่นผาเฮานำเนาะครับเนาะ
แม่นแล้วคันแน่นหลายก็หอยก็บ่มักตาย
มันจะบ่มีออกซิเจนให้เขา
แม่น
จังซี่เนาะครับเนาะเพราะว่า
แต่ว่าคันเป็นผักบุ้งเป็นพวกนี้เป็นผักตบชวานี่ลงได้อยู่
บัดนี้อีพ่อเลี้ยงหอยนี่มีจักชนิดครับมีจักสายพันธุ์แหน่
อยู่นี่มีเลี้ยงแต่สายพันธุ์เดียวที่เพิ่นส่งมาให้จากกรุงเทพผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้
อ๋อ
ที่ก่อนที่เลี้ยงหอยนี่เพิ่นก็มาแนะนำแต่ก่อนนั่นเลี้ยงพื้นบ้านเลี้ยงหอยพื้นบ้านเฮาตามบ่อตามนี่ธรรมดาธรรมชาติ
มันเป็นจังไดครับบ่ประสบความสำเร็จบ่ครับหรือว่ามันตัวน้อย
บัดนี้ก็ว่า ความ สำเร็จบ่หรือบ่สำเร็จนี่ก็ตรงนั้นก็ จุดยืนแต่สมัย ต้นๆมันก็ว่า
อืม
เดือนหนึ่งได้100 200จังซี่นะ
ครับครับ
ขายหอยแล้วก็ขายปลาไปนำผสมผสานกันไปแต่ช่วงนี้
อา ครับ ครับ
เฮาขายหอยเซาแล้วเฮาก็มาขายปลาขายปลาขายลูกปลาจังซี่
มันจะหมุนเวียนกันจังซี่เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
พอขายปลาหมดหอยก็ใหญ่ขึ้นทันกันพอดี
แม่นครับบัดนี้ก็แต่ก่อนก็
โอ้
แม่เพิ่นปีนี้เพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดหลายกบน่ะซุเที่ยก็ขายลูกกบนั่นล่ะนำ
อืม
ปีนี้เพิ่นขายแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ออกไปหลายเหลืออยู่ประมาณ7-8ตัวหัด
อืม
คล้ายๆว่าหัด หลานน้อยให้เฮ็ดนำ
อ๋อครับ บัดนี้พอใช้ต้นทุนในการเลี้ยงนี่หอยนี่ใช้หลายบ่ครับมันคุ้มบ่
ไอ้เรื่องหอยนี่ เว้าพื้นว่าคันเลี้ยงหอยนี่ว่าลงทุนหลายบ่ก็บ่หลายเด้ล่ะ
ครับ
ก็หลักพัน
หลักพัน
บ่แม่นหลักหมื่นหลักพัน หลักพันนี่หมายความว่าคันเฮาเลี้ยงได้นี่มีแต่กำไรกับกำไร
อืมเขากินง่ายแรง
กินง่ายอาทิตย์ละเที่ยครับ
อาหารให้กินนี่เป็นประเภทแบบใดครับพ่อ
อาหารปลาดุกนี่แหละครับนี่อาหารปลาดุกนี่เฮาก็มา
อาหารปลาดุก อย่างเดียวบ่ครับ
แม่นมา แล้วก็ให้มันคล้ายๆว่าให้มันคั่นเละ แล้วก็มีข้าวเหนียวเฮา
อืม
ข้าวเหนียวหนึ่งเฮานี่นะมากระแสน้ำให้มันเละคือกันแล้วก็มาขยำใส่กัน
ครับ ครับ อ๋อ
ขยำใส่กันแล้วบัดนี้เฮาก็มีห้ำละเอียดห้ำละเอียดห้ำอ่อนบ้านเฮานั่น
ครับ
ก็มาผสมคันสมมุติว่าอาหารกิโลหนึ่งข้าวเหนียวปั้นมือหนึ่งจังซี่ก็ ห้ำซะจัก2 ขีดหรือ3 ขีด
ครับ
ผลสุดท้ายแล้วเฮาคั้นขยำแล้วบัดนี้เฮาก็เอาห้ำอ่อนนั่นมาโห้ยโห้ยโห้ยเฮาก็คั้น มันก็ สิเป็นก้อนเฮาก็มาย่อนย่อนย่อนลงตามยางหั่นน่ะ
อืม ครับ สมมุติว่าเราเฮ็ดแล้วนี่เราก็ให้กินเลยแม่นบ่ครับบ่ได้เอาไปเฮ็ดมันแห้ว
แม่นครับผมก็สมมุติว่าสิเลี้ยงมื้อนี้ก็ต้องเฮ็ด
เฮ็ดวันต่อวันจั่งซี้บ่ครับ
มื้อนี้ก็เลี้ยงมื้อนี้ไปเลย
อ๋อบ้านเราให้จักเวลาครับพ่อ
ให้เวลาเดียวแล้วก็อาทิตย์ละเที่ย
อาทิตย์ละเที่ยเท่านั้น
ครับยามมื้อแลง
ฮ้วย มันก็ง่ายเนาะพ่อเนาะจั่งซี้ <chuckles>
มีแต่กำไรครับเลี้ยงหอยนี่
โอ้ นี่ล่ะครับนี่คือ
ตัวนี้มี
จุดไคลแม็กซ์เลยครับต้นทุนลดต้นทุนได้
หลายอย่างครับ
หลายเท่าใดแฮ่งเป็นกำไรเท่านั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
แล้วหอยนี่ก็นิยมเลยครับขนาดอีพ่อก็ยังบ่พอขายเลยครับพี่น้อง่
บ อยู่นี่บ่พอขายอีหลีครับ นี่คนก็เข้ามาทุกมื้อทุกมื้อ
สุดยอดแฮง มาถามหอยนี่
แม่น
อ๋อเขาจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับเนาะ
บางคนก็ดีคือกันแต่ว่าดีเพราะหยังเจ้าโทรมาก่อนแล้วก็บอกเจ้าเจ้าบ่ได้เสียเวลานะ
บางคนเขามาก่อนนี่น่าจะเสียใจเพราะว่าของมันบ่มี
แม่นครับ
บ่ฮู้เนาะครับเนาะถ้าจะติดต่อก็
มี
โทรมาก่อนเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไปให้เด้อครับพี่น้อง
แม่น ครับ
ตัวนี้เป็นบ่อผสมกบบ่ครับ
แม่นผสมกบเฮา
อ๋อตัวนี้เราต้องพักน้ำไว้ก่อนบ่ครับนี่
แม่นตัวนี้นั่นเปิดน้ำได้ คันเฮาสิสมอีหลีเฮาก็เปิดน้ำออกแล้วเฮาก็เปิดน้ำใหม่ใส่ เปิดน้ำใหม่ใส่เฮาก็จับตัวแม่ลงมาจับตัวผู้ลงมา
อ๋อ ครับ
บ่อนี้สมได้15ตัวแต่ตัวแม่นั่น
15ตัวเลย
ตัวแม่15ตัวหรือ10ตัว ก็ตัวผู้ก็11
โอ้ครับ
12ตัว คันตัวแม่10ตัวจังซี่ เป็นตัวเลือกของมันนี่คือบ่อผสมกบธรรมชาติ
บ่อกบก็เป็นอีกช่องทางหารายได้เสริมคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับหลานหรอก
อ๋อ
หลานเพิ่นฝึกกำลังหัดเดี๋ยวนี้
สิฝึกให้หลานรู้จักเฮ็ดการเกษตร
แม่น แม่น
โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ดีดีดีครับ สุดท้ายแล้วอีพ่อมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงหอยหรือบ่อยากเฮ็ดการเกษตรผสมผสานโดยพื้นที่น้อยๆและใช้ประโยชน์ให้ถึงสูงสุดนะครับ
ก็ค่อยเฮ็ดแล้วก็ค่อยเฮ็ดไปจังซี่ล่ะครับเบิ่งว่าอันใดมันสิดีอันใดมันสิเฮาสิมีอยู่มีกินก็ค่อยหันเข้ามาเฮ็ดเอาแต่ว่าวิธีเลี้ยงหอยนั่นก็บอกไปตามในคลิปนั่นล่ะ
ครับง่าย
บ่ตัวบ่ยังง่าย
ครับ
<laughs> คันสิเลี้ยงปลาก็ เบิ่งเอาครับพื้นที่ของเฮาว่าน้ำอุดมสมบูรณ์บ่น้ำพอใช้พอนี่บ่มันก็
ครับ
บ่มีหยังหลายดอกคันเฮา
ครับ น้ำนี่เราต้องเปลี่ยนตลอดบ่ครับ
ก็บ่ได้เปลี่ยนตลอดเด้ครับนี่
ส่วนมากก็มีแต่เติมใส่จังซี่บ่ครับ
น้ำนี่ก็ แม่นคันสมมุติว่าแห้งก็เติมใช้ก็เป็นบางครั้งว่าอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนออกเทื่อหนึ่งจังซี่ก็มี
ครับ
แต่ก็บ่ได้เปลี่ยนออกเบิด เอาลงไปครึ่งๆกลางๆเฮาก็สูบใส่ใหม่จังซี่นะ
อ๋อ ครับ
ฝากไปถึงพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อน
แม่นว่ามันสิ
ลองเลี้ยงน้อยๆเบิ่งก็ได้ถ้าอยากรู้ <laughs> แต่อีพ่อเมื่อก่อนเพิ่นก็เลี้ยงน้อยๆเดี๋ยวนี้บ่พอขายเลย
แม่ น แม่นครับแต่ว่า
โอ้สุดยอดเลย
อย่าไปเฮ็ดหลายที่แรกเฮาบ่มีทุนก็คันสิเฮ็ดในครัวเรือนก็เฮ็ดน้อยๆก็ได้กินได้ขาย ก่อนอื่นมันต้องได้กินล่ะเฮ็ดหยังก็
เฮ็ดพอกินก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ ครับผมสุดท้ายแล้วขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็ขอบคุณอีพ่อแล้วก็อีแม่อีกทีนึงนะครับแม่ครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับนี่พาย่างเบิ่งแล้วก็ให้ความรู้ได้สุดยอดแฮงครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตามก็ ลองเบิ่งหรือสิโทรมาปรึกษาอีพ่อก็ได้เนาะพ่อเนาะโทรมาถามนะครับได้เลย
ลองเบิ่ง ครับ มาเลยครับมาโทรเลยโทรมาเลย
ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ